สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นเครื่องปริ้นความร้อนนะครับกับแอปพลิเคชัน Print Label นั่นเองนะครับเครื่องปริ้นก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันก็ใช้งานง่ายนะครับมีขั้นตอนไม่เยอะเรามาดูวิธีการใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆแถมเราไม่ต้องใช้หมึกปริ้นด้วยนะครับเพราะเราปริ้นด้วยความร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแปะสลากสินค้าได้นะครับใช้เครื่องนี้ปริ้นได้เนาะหรือว่าจะปริ้นในส่วนของบาร์โค้ดที่จะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับผมแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นั่นก็คือ Print Label นั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการติดตั้งแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก่อนการใช้งานนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ตั้งค่ากันก่อนนะครับเพื่อที่จะเซตในส่วนของกระดาษนะครับเราต้องตั้งค่ากระดาษให้เหมาะสมกับสติกเกอร์ที่เราซื้อมานั่นเองนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปริ้นไม่ตรงขนาดไซส์นะครับเพื่อนๆสั่งกระดาษมาเป็นแบบไซส์ไหนนะครับให้เราเนี่ยมาตั้งค่าความกว้างความยาวให้ได้มาตรฐานของกระดาษกันก่อนนะครับเมื่อเราตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะสั่งปริ้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า edit นะครับแตะที่ edit นะครับผม หลังจากนั้นให้เราเลือกตรงคำว่า image นะครับเพื่อนๆเราจะใส่รูปภาพเพื่อที่จะปริ้นนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแตะตรงที่คำว่า image นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เลือกรูปภาพในอัลบั้มหรือว่าในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเพื่อที่เราจะปริ้นนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกรูปภาพหรือว่าเลือกพวกที่เป็นสแกน QR code นะครับเพื่อที่จะไปใส่ในนี้นั่นเองนะครับเมื่อใส่เข้ามานะครับเพื่อนๆสามารถปรับขนาดไซส์กระดาษได้นะครับหรือว่าไซส์รูปภาพนะครับให้ match กับกระดาษของเรานั่นเองนะครับให้มันพอดีอยู่ตรงกึ่งกลางของในส่วนของกระดาษนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับวิธีการปริ้นก็จะมีรูปปริ้นตรงนี้นะเครื่องปริ้นเนี่ยให้เพื่อนๆแตะตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สั่งปริ้นครั้งแรกนะครับเราจะต้องเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธกันก่อนนะครับเพื่อนๆเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับ นี่แตะตรงนี้นะครับแต่แล้วของคนอื่นเนี่ยหรือว่าของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรเลยโล่งๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาแตะด้านล่างที่คำว่า search กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะด้านล่างนะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็น not connect นั่นก็คือยังไม่เชื่อมต่อนั่นเองนะครับเห็นไหมตัวนี้ยังไม่เชื่อมต่อนะครับให้เพื่อนเนี่ยแตะที่คำว่า search ที่อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะค้นหาเครื่องปริ้นของเรานะครับเพราะเราจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเองนะครับปริ้นผ่านบลูทูธเนาะเมื่อเจอเครื่องปริ้นของเราแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแตะที่เครื่องปริ้นของเรานะครับแตะหนึ่งทีนะครับผมเมื่อเราแตะที่เครื่องปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับมันทำการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยนะครับทีนี้มันก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะให้เพื่อนแตะที่ปุ่มโอเคนะครับตรงนี้นะครับแตะที่ปุ่มโอเค มันก็จะทำการปริ้นนะครับออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นแบบนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากหรือเป็น label ต่างๆที่จะไปแปะตัวสินค้าหรือว่าแปะพัสดุส่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้เครื่องนี้เนี่ยปริ้นแปะส่งได้นั่นเองนะครับลองไปใช้งานกันดูครับ